ขบวนพาเหรดจากโรงเรียนบ้านหนองหญ้าลังกา นำโดยท่านผู้อำนวยการบัญชาบุญศรี สีประจำโรงเรียนสีขาวเหลือง คติพจน์ประจำโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ครูดีนักเรียน
ฟ้าชุมชนมาหลายเป็นตาดีใจเนาะ
มุ่งสู่ปี คุณค่า
โอ้วันกากันหลายเพราะวันน้องกาวะ วันน้องกากันหลายเพราะวันน้องกาเนี่ย
มาอีกแล้วพอกำนันยางคือขนาดเลย
อ่า
ขบวนนักกีฬา
ฟ้าสินมางามแต่สินเนี่ยไหม
ใหญ่มากเลยนะคะยิ่งใหญ่มากเลย
เดินพาเหรดแล้วเอาบ่นอน
ได้เข้าชิงบอลเจ็ดคนไม่ธรรมดาค่ะ
จองได้อนั่นจองได้อนั่นน่ะ <laughs> อ่าออกได้อฝ่ายงามอ่ะ
สวยมากเลย
โอ้ขอประทานอภัยค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เออ
นี้ส่งทีแรกได้เข้าชิงชนะเลิศพ่อแม่พี่น้องชาวหนองย่ารังกาอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
โอ้โห ขบวน ขบวนนางรำเนี่ยเปิดลำวะเนี่ย อ่าเปิดย้อนยุควะ
เดี๋ยวเรามาเต้นรำวงย้อนยุคที่
อ่าเปิดเด้อ
สแตนเชียร์เลยนะคะ
อ่า เปิดเด้อเปิดเด้อเปิดเด้อย้อนยุคอ่ะ
สวยงามมากเลยนะคะขบวนอสมก็มาค่ะ
อ่า
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เออเยี่ยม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 
โอ้โห